สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับคุณนายพาทุกท่าน มาอยู่ที่โครงการคอนโดมิเนียมแบรนด์ใหม่ล่าสุดจาก เอส ซี Asset ที่ถูกออกแบบเพื่อ Gen Y โดยเฉพาะ กับที่นี่ครับโครงการ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ครับผม
เวลานี้ Gen Y ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญและกำลังอยู่ในวัยทำงาน โดยจะอาศัยอยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่ ที่นี่เลยค่ะ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ จะมาเป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ ที่มีดีไซน์ และตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ
ด้วยการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดวงจันทร์ที่มีความโค้งเว้าพร้อมแสงเงาตกกระทบนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยดูคลาสสิกทุกมุมมอง พร้อมกับเป็นแรงบันดาลใจ พร้อมให้ไอเดียของคุณบรรเจิดทะลุจักรวาลไปเลยครับ
พร้อมกับ location สุด prime เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรจาก บี ที เอส วงเวียนใหญ่ ให้คุณได้พุ่งทะยานทุกทิศทางได้ดังใจ สอง สถานีถึง ซี บี ดี สาทรและไอคอนสยาม แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และร้านอาหารชื่อดังอีกมากมายเลยค่ะ
มาดูโมเดลกันบ้างครับ ที่นี่เนี่ยนอกจาก location จะ prime และมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะครับ ตัวตึกเขายังมีความสูงโดดเด่นอีกด้วย โดยโครงการจะตั้งอยู่ในซอยกรุงธนบุรี สอง ซึ่งหน้าปากซอยนี้นะครับก็คือ บี ที เอส วงเวียนใหญ่นั่นเองครับ จากโครงการนะเดินไปง่ายๆสบายๆเลย แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้น
โครงการ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ เป็นอาคารสูง สอง อาคาร โดยที่อาคาร A สูง สามสิบสอง ชั้น และอาคาร B สูง ห้าสิบเอ็ด ชั้นค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดิน สาม ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด แปดร้อยสิบห้า ยูนิต และมีร้านค้า สี่ ช็อป พร้อมกับที่จอดรถประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมซ้อนคันค่ะ
เริ่มมาที่อาคารด้านหน้าสุดนี้เลยนะครับ จะเป็นช็อปนั่นเองนะ ซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าช็อปนี้ก็คือฟู้ดแลนด์นั่นเอง
เลิศมากเวอร์
รับรองนะครับว่ามีของถูกและดีให้ลูกบ้านเนี่ยมาอิ่มอร่อยกันได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น The Left Roof Garden ให้มานั่งพักผ่อนผ่อนคลายกันได้ด้วยครับ
เดินต่อเข้ามากันเลยค่ะ ที่อาคารแรกของเราจะเป็นอาคาร A มี drop off ในร่ม และพอเข้ามาในอาคารนะคะ จะพบกับ The Moon Lobby ล็อบบี้ต้อนรับสุดเรียบหรูมีดีไซน์ เหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่บนดวงจันทร์เลยค่ะ พร้อมด้วย Luna Lounge และ Orbit Co-working Space ให้มานั่งพบปะเพื่อนฝูง หรือนั่งทำงานกันได้ด้วย
ขึ้นมาต่อที่ชั้น สิบ นะครับ ชั้นนี้จะเป็นส่วนกลางใหญ่อีกจุดหนึ่งนะ จะมีสวน play yard ที่มีต้นไม้ฟอกอากาศด้วย และมี floating terrace ท่ามกลางสายน้ำเย็นๆ และ Crescent Pavilion ให้มานั่งชิลท่ามกลางบรรยากาศสบายๆครับอ้อและชั้นนี้นะครับ เป็นชั้นที่เชื่อมทั้งสองอาคารเข้าไว้ด้วยกันด้วยนะ
ขึ้นมาต่อกันที่ชั้น สามสิบเอ็ด ของอาคาร A เลยนะคะ ตรงนี้จะมี Moon Deck ค่ะ ให้ลูกบ้านได้มานั่งสวีทใต้แสงเงาจันทร์กัน และ Over the Moon Active Club ซึ่งเป็นฟิตเนส ให้เราได้มา fit and firm กันค่ะ
มาต่อที่อาคาร B กันเลยครับ ที่อาคาร B นี้นะครับ ชั้น G ก็จะมีล็อบบี้และ co-working เหมือนกัน แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือความสูงของตึกนี้ครับ จะสูงถึง ห้าสิบเอ็ด ชั้น และมีการยกส่วนกลางไว้ที่ สอง ชั้นบนสุดด้วยนะ โดยที่ชั้น ห้าสิบ นะครับ จะเป็น Moon Cave Swimming Pool สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้ลูกบ้านเนี่ยมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลยนะครับ แถมยังเป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในย่านนี้ พร้อมกับเปิดรับวิวสุดตระการตาด้วย
แล้วมาตื่นตะลึงกันต่อกับชั้น ห้าสิบเอ็ด ที่มี Fly to the Moon Lounge ที่เห็นวิวสวยงามตระการตาทั่วทั้งสาทรวงเวียนใหญ่ งดงามเกินบรรยายจริงๆค่ะ ดุจดังมองดูโลกลงมาจากดวงจันทร์เลยนะคะ และเด็ดสุดกับ Eclipse Onsen ให้เรามาแช่น้ำผ่อนคลาย พร้อมกับชมวิวที่เป็นที่สุดของย่านสาทรวงเวียนใหญ่เลยค่ะ
และที่นี่นะครับเขายังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ด้านหลังโครงการเขามี Zero Waste Zone ให้เรานำเศษอาหารเศษขยะนะครับมาทำเป็นปุ๋ยได้ด้วย พร้อมกับมีแปลงปลูกผักให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถปลูกพืชผักสวนครัว พร้อมกับเก็บไปรับประทานได้ด้วยนะ
เลิศมากเวอร์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนกลางนะคะแน่นๆขนาดนี้ห้องตัวอย่างจะสวยงามขนาดไหนตามเราสองคนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ ไปเลย
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบสตูดิโอขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ และทุกห้องของที่นี่จะมาพร้อมกับความสูงโปร่งโล่งอยู่สบาย ด้วยความสูงจาก floor to ceiling ถึง สองจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะ
ถือเป็นสตูดิโอขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่เปิดโล่งในการใช้ชีวิตมากเลยนะครับ แถมเฟอร์นิเจอร์โครงการจัดมาให้แบบแน่นๆเต็มห้องเลย
คุณพ่อบ้านคะ แล้วไหนคะคือโต๊ะทำงาน แล้วก็โต๊ะทานข้าวของคุณนาย อย่าบอกนะว่าจะให้คุณนายนั่งพื้น
ก็หลบไปสิครับคุณนาย
อ้าว
<laughs> ด้านนี้นี่
โอ้โห ที่นี่เขามีโต๊ะอเนกประสงค์แบบพับเก็บด้วยค่ะ เนียนกริบไปกับตู้เลย
สวยงามลงตัวใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์ใช้สอยสูงสุดจริงๆเลยนะ และนุ่นครับเปิดตู้นั้นหน่อยสิ
ไหนคุณนายขอลองเปิดดูสิคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ในตู้นี้เขามีที่แขวนเก้าอี้ให้เราด้วยค่ะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆเลยค่ะ
เก้าอี้ก็จัดมาให้นะครับ แถมด้านนี้นี่อีก
มีชั้นเก็บของอเนกประสงค์ในนี้ด้วย
เก็บของได้เพียบเลยนะครับ ถูกใจคนรุ่นใหม่แน่นอน
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เซต built-in ทั้งเซตนี้ ตั้งแต่ฐานโซฟายันฐานเตียง โครงการเขาจัดมาให้เราหมดเลยค่ะ ด้านใต้นี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของอเนกประสงค์ด้วย เป็นการใช้พื้นที่ที่คุ้มค่ามากเวอร์เลยนะคะคุณพ่อบ้าน
ด้านนี้ครับ แค่ซื้อฟูกนุ่มๆมาวางนอนก็ฟินแล้วนะเนี่ยคุณนาย
แค่ลากกระเป๋าซื้อของเพิ่มอีกไม่กี่อย่างก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ พร้อมกับกระจกบานกระทุ้งเอาไว้เปิดรับลมระบายอากาศได้ด้วยค่ะ
ฝั่งนี้นะครับมีประตูกระจกบานผลักออกไปเดี๋ยวเป็นโซนระเบียงนะวางเครื่องซักผ้าได้เลยครับผม ระบบน้ำดีน้ำทิ้งโครงการจัดรอไว้แล้ว ส่วนด้านนี้ครับชั้นวางทีวีสวยๆ สอดคล้องกับเฟอร์ทั้งหมดในห้องนี้ โครงการจัดเตรียมมาให้ด้วย
และสตูของทุกห้องที่นี่เขาจะมี walk-in closet มาให้เราด้วยนะคะ โครงการจะเตรียม built-in ตู้เสื้อผ้าเต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้ารูปตัว L มาให้เราค่ะ เอาไว้เก็บเสื้อเก็บเดรส เก็บของใช้ในการแต่งตัวได้อย่างจุใจเลย และด้านนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสี earth tone ดูสวยงามสบายตาน่าใช้มากๆเลย โครงการจะเตรียมอ่างล้างหน้า กระจกสองหน้า สุขภัณฑ์ rain shower พร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำเอาไว้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ และด้านข้างนี้โครงการจะมีการเจาะผนังมาให้เราด้วยนะคะ เอาไว้เก็บครีม เก็บเครื่องประทินความงาม พร้อมกับมีปลั๊กไฟมาให้เราด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ คุ้มมากเวอร์
และด้านหน้าห้องนี้นะครับก็เป็นโซนครัวนั่นเอง เป็นโซนครัวเปิดนะ ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบ top เคาน์เตอร์ครัวนี่ครับคุณนาย นี่เป็นหินสังเคราะห์สวยงามเลยนะครับ แถมมีที่ปิดฝาซิงค์ตรงนี้ ให้เราสามารถใช้ในการปิดซิงค์ไว้ เวลามีการเตรียมอาหาร ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม และที่นี่ยังมาพร้อมกับระบบ Home Automation ควบคุมผ่านระบบแอปรู้ใจนั่นเอง เราสามารถสั่งการเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ เปิดปิดไฟได้นะครับ คุณนายเห็นไหมว่าปลั๊กไฟเขาก็ยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะเผื่อคุณนายเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้ และจำไม่ได้ เอ๊ะ ปิดหรือยัง ลืมถอดปลั๊กไฟหรือเปล่านะครับ ก็สามารถสั่งตัดไฟผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับผม ห้องตัวอย่างถัดมานะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ เป็น one bed ที่มีดีไซน์ลงตัวมากๆ ห้องนอนเนี่ยมีการแบ่งกั้นแบ่งโซนแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนลงตัวเลยครับ และด้านหน้าห้องก็จะเป็นโซนครัวนั่นเอง ครัวที่ได้เป็นครัวปิดซะด้วย
เคาน์เตอร์ครัว โครงการจัดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทำอาหาร และฝั่งเตรียมอาหาร ในโซน living เฟอร์ก็ครบจัดมาให้แน่นจุกๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะกลาง ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็ตู้วางทีวี โครงการจัดมาให้แบบนี้เลยนะคะ
และด้านหลังคุณนายนี้นะครับจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดออกไปเป็นโซนระเบียงนั่นเอง ระเบียงมีความกว้างพอสมควรเลยนะ หาชุดโต๊ะสนามมานั่ง ชมวิวจิบชาได้อย่างเพลิดเพลินเลยครับผม
มาต่อกันที่ห้องนอนเลยค่ะ คุณนายชอบห้องนอนของห้อง type นี้มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะนี่เลยค่ะ ถือว่าเป็นมุมโปรดของคุณนายกับ Beauty Station ที่มีกระจกสองหน้ารูปครึ่งวงกลม โอ้โห ดูดีมีสไตล์มากๆเลยค่ะ พร้อมกับด้านนี้นะคะจะเป็น Walk-in Closet ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ รูปตัว L เอาไว้เก็บเสื้อผ้าให้จุใจกันไปเลย
ครบเครื่องจริงๆเลยนะครับ และห้องน้ำที่นี่เนี่ยน่าใช้งานมากจริงเลย มีดีไซน์โค้งมนสวยงามเหมือนดวงจันทร์ เหมือนกับคอนเซ็ปต์โครงการนั่นเองอ้าว
คอนเซ็ปต์ของการนั่นเอง สำหรับใครที่ต้องการห้องที่มีพื้นที่ใหญ่ ๆ เพื่ออยู่อาศัยกันแบบครอบครัว คุณนายขอนำเสนอห้อง two bedroom ห้องนี้เลยค่ะ มีขนาดใหญ่มาก ตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรเลยนะคะ
โอ้โห
เป็นยังไงคะคุณพ่อบ้านใหญ่มากเวอร์
หน้าก็กว้างด้วยนะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าหน้ากว้างถึง สิบสาม เมตรเลยนะ เป็น two bed ที่ใหญ่มาก แถมเป็น two bed ที่สมบูรณ์แบบด้วยครับ เพราะมี two bed two bath นั่นเอง เมื่อกี้แอบไปส่องมานะครับ ห้องนอนเนี่ยทั้งสองห้องใหญ่มากเวอร์จริงๆเลย ห้อง master bedroom ก็มี walk in closet ด้วยนะครับ และตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ Living โซนครัว โซนรับประทานอาหาร ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว มีขนาดกว้างใหญ่มากๆ แถมโซนครัวมีเคาน์เตอร์ครัวรูปตัวยูด้วยครับ ทำอาหารอย่างมีความสุขอบอุ่นกันไปเลย
คุณนายเชื่อว่าใครที่ได้มาอยู่ที่นี่จะต้อง feel like home สุดๆเลยค่ะ ยังกับเราอยู่บนบ้านลอยฟ้าเลย ดูอบอุ่นอบอุ่น homey มากๆเลยนะคะ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ จะเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย แต่เป็นที่ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ทุกวัน ผ่านการออกแบบที่มีดีไซน์ทั่วทั้งโครงการ ผสมผสานกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวครับ
ห้องพักที่นี่ออกแบบได้มีฟังก์ชันดีมากจริงๆเลยค่ะ แม้กระทั่งห้องนอนขนาดเริ่มต้น ก็มีความอยู่สบาย พร้อมกับฟังก์ชันที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ทุกช่วงเวลาการใช้ชีวิต เฟอร์ก็แน่นมากเวอร์ แถมส่วนกลางก็มาแบบปังสุดๆไปเลยค่ะ
และด้วยทำเลนะครับ เหมาะกับคนที่ทำงานในโซนสาทรสีลมเป็นอย่างยิ่ง นั่งรถไฟฟ้าแค่ สอง สถานีก็เข้าสู่สาทรได้แล้วครับ ไปทำงานกลับมาพักผ่อนแบบ day and night ก็ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระแบบ fly me to the moon ไปเลย
นอกจากใกล้แหล่งงานแล้ว ยังอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งสำคัญสำคัญด้วยนะคะ แวดล้อมไปด้วยห้าง อย่างไอคอนสยาม King Power มหานคร สีลมคอมเพล็กซ์ และเดอะมอลล์ท่าพระ มีทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียว และสายสีทองให้ใช้ ในอนาคตนะคะ ก็ยังมีสายสีม่วง และสายสีแดงเข้ม มาเติมเต็มทุกการเดินทางในโซนนี้อีกด้วยค่ะ
และย้ำอีกครั้งนะครับว่าโครงการของเรามีฟู้ดแลนด์ในโครงการด้วย เจ๋งไหมล่ะ
เจ๋งมากเวอร์
และเดินออกไปไม่กี่ก้าวนะครับที่ปากซอยกรุงธนบุรี สอง เนี่ยก็มีทั้งร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ คาเฟ่สตรีทฟู้ดอร่อยๆเพียบ ช่วงกลางคืนเนี่ยยิ่งคึกคักมากเลยนะครับ อยู่ที่นี่เนี่ยเรากลับบ้านดึกแค่ไหนก็ไม่เปลี่ยวนะ เดินจากรถไฟฟ้ามาไม่กี่ก้าวหาของกินอร่อยๆ แล้วก็เดินเข้าบ้านได้เลยครับ
ที่นี่เป็นดีไซน์คอนโดที่เหมาะกับคน Gen Y มากที่สุด ให้คุณเติมพลังได้เต็มอิ่ม เพื่อที่พร้อมจะออกไปใช้ชีวิตได้อย่างตามที่ใจคุณต้องการเลยค่ะ
แล้วเตรียมมา find inspiration in design ได้ที่ Reference สาทรวงเวียนใหญ่กันนะครับ วันนี้สำนักงานขายเปิดเข้าเยี่ยมชมแล้ว โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมได้ในเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือทาง YouTube Channel นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ